ตาไม่ค่อยสดใสอะค่ะ เราก็แบบดูเริ่มมีอายุทำตาที่ธีรพรคลินิกมา สาม เดือนแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าสวยแบบธรรมชาติมาก ดูไม่ออกเลยว่าทำแต่ก็คือดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะคะ อายุ สี่สิบสาม ค่ะ ทำตาที่ธีรพรคลินิกมา สาม เดือนแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสามเดือน
โอเคมากเลยค่ะ รู้สึกแบบมั่นใจขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนหน้าตาสดใสขึ้นค่ะ
ตอนแรกก่อนทำเป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนตามันเริ่มค่อยๆตกอะ
มันตกยังไงครับ ก็คือแบบ
เหมือนดูแบบตาไม่ค่อยสดใสอะค่ะ เราก็แบบดูเริ่มมีอายุ ก็หาข้อมูลในในเอ่อในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อที่ที่คลินิกเนี้ยมีชื่อเสียง แล้วก็คนมีชื่อเสียงแบบทำกันเยอะ แล้วก็ออกมาสวยอะค่ะ ก็เลยมาทำที่นี่
อ๋อ
ตัดสินใจทำที่นี่
แล้วได้เปรียบเทียบที่อื่นไหมครับ
ไม่ได้เปรียบเทียบเลย เห็นที่นี่แล้วแบบมั่นใจเลยค่ะ ก็ทำที่นี่เลย
อ๋อก็คือ search ในเน็ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันขึ้นที่นี่
ก็ศึกษาหลาย ๆ ที่อยู่ค่ะ แต่ว่าแบบพอเห็นรีวิวที่นี่ก็ทำที่นี่เลยค่ะ
เปรียบเทียบอะไรบ้างครับแนะนำคนดู
เรื่องผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบในรีวิวที่แบบเห็นคนไข้ก่อนทำกับหลังทำก็แบบเห็นที่เนี่ยแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ชอบที่นี่ค่ะ แล้วก็คุณหมอก็มีชื่อเสียงแล้วก็แบบมั่นใจในคุณหมอค่ะ
พอมาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับทำ
ประทับใจมากค่ะ ไม่เจ็บเลยแล้วก็แบบบวมน้อยมาก แทบจะแบบว่าใช้ชีวิตได้ปกติเลยแบบว่าไม่ได้อะไรเลยอะแล้วก็แป๊บเดียวก็แบบหายหายบวมเลยค่ะ พักฟื้นแบบเร็วมาก
แล้วคนอื่นเขาเห็นก่อนทำหลังทำเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าสวยแบบธรรมชาติมากแบบว่าดูดีดูดีแบบว่าดูไม่ออกเลยว่าทำแต่ก็คือดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ถ้าใครสนใจทำตาสองชั้นนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ บริการดีแล้วก็คุณหมอเก่งมากค่ะ ออกมาสวยแน่นอนค่ะธีรพรคลินิกค่ะ